เพราะเรากันแบตเตอรี่ระเบิดครับซึ่งซึ่งจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยก็จริงแต่ สวัสดีครับผมพบกับผมสุธีในรายการ Ozy Talk ครับผม อี พี นี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่รถยนต์ครับ เราจะ maintenance รถยนต์เราให้ยังไงให้ดีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งเลยครับสำคัญมากก็คือแบตเตอรี่ เขาทำหน้าที่อะไรหนึ่งครับเขาทำหน้าที่ในการจ่ายไฟฟ้าให้กับระบบไฟฟ้าทั้งหมดของตัวรถ และทำหน้าที่สตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อให้เครื่องยนต์สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองประเภทครับณวันนี้นะครับหนึ่งคือแบตเตอรี่รุ่นเก่าคือแบตเตอรี่ที่เราต้องต้องเติมน้ำกลั่นนั่นเองนะครับสองคือแบตเตอรี่แบบแห้งนะครับ อย่างที่เห็นอยู่ตัวนี้คือแบตเตอรี่แบบแห้งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในการใช้งานเนี่ยอาจจะดูสะดวกขึ้นไม่ต้องมานั่งคอยหมั่นดูน้ำกลั่นนะครับแต่ในการใช้งานแล้วเรายังมีวิธีการสามารถ maintenance เขาดูแลเขาให้สามารถอยู่กับเราไปนานๆได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับ วิธีการสังเกตนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ว่ามันมีอาการเป็นยังไงบ้าง ใช้งานได้ตามปกติไหมก็จะมีตัวช่องให้ดูตรงส่วนนี้ครับ ที่เขาเรียกว่าตาแมวนะครับดูเพื่ออะไรหนึ่งจะดูสัญลักษณ์ว่าแบตเตอรี่ตัวนี้มีสถานะแบบใดบ้างนะครับ มีทั้งหมด สาม สถานะโดยรวมนะครับ อย่างเช่น ไฟเต็มปกตินะครับ ไฟเริ่มอ่อนและควรจะเปลี่ยนนะครับผม โดยสังเกตเนี่ยเราจะมีเท็กซ์ข้อความอยู่บนแบตเตอรี่ให้เลยนะครับ โดยสีจะเป็นตัวแสดงสัญลักษณ์ของเขานะครับ และอย่างหนึ่งที่เราต้องถนอมเขาคืออะไรหนึ่งคือเวลาเราใช้งานไปนานๆตรงพวกขั้วพวกนี้จะเกิดเป็นคราบขี้เกลือนะครับ วิธีการ maintenance เองครับที่ดูแลเองได้เลยจากที่บ้านโดยที่ไม่ต้องไปเข้าศูนย์อะไรต่างๆนานาหรืออู่ที่ไหนก็ได้ เราใช้น้ำกรดครับคือน้ำโซดาครับผมมาพร้อมกับแปรงสีฟันเทลงไปนิดนึงแล้วก็ขัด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 ครับเพื่อทำอะไรเพื่อทำให้ไฟนั้นน่ะเดินทางได้สะดวกขึ้น และเวลาชาร์จไฟเข้าตัวนี้ก็ทำงานได้ดีขึ้นนะครับตรงนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สามารถ maintenance ได้ อายุแบตเตอรี่เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วที่จะเริ่มมีปัญหาก็คือหลังจาก สิบห้า เดือนนะครับจนถึง สอง ปี อายุการใช้งานรวมเขาโดยอยู่ที่ประมาณ สอง ปีถึง สาม ปี แล้วแต่การดูแลครับแล้วแต่การใช้งานด้วยนะครับผมและตรงส่วนนี้นะครับมันแบตเตอรี่เนี่ยจะทำงานคู่กับอะไรหนึ่งคือเลยในการสตาร์ทรถจะทำงานคู่กับไดสตาร์ทนะครับในการจ่ายไฟเพื่อให้รถเนี่ยทำงานได้ปกติครับเพราะงั้นเวลาเราสังเกตได้เลยว่าแบตเตอรี่เรามีปัญหาไหมโดยที่ไม่ต้องมาดูตรงตรงนี้ก็ได้หนึ่งคือเวลาสตาร์ทปุ๊บนะครับเราจะดูเรื่องเสียงเครื่องยนต์นะครับหรือการสตาร์ทต่างๆนานาเนี่ยมันเป็นยังไงแตกต่างออกไปจากเดิมไหมนะครับสองนะครับสังเกตจากกระจกข้าง ถ้าแบตเตอรี่เริ่มมีปัญหาเนี่ยเวลาเรากดกระจกข้างขึ้นลงเนี่ยมันจะมันจะไม่เร็วเท่าเหมือนเดิม มันจะมีการฝืดช้าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมและอีกอย่างเลยนะครับ เราจะสังเกตที่ตัวแบตเตอรี่เองนะครับ อย่างเช่น ไฟที่เราเปิดไฟด้านหน้าเนี่ยไฟหน้ารถนะครับ ถ้ามันสว่างน้อยลง นั่นเหมือนกับแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่เพียงพอต่อการใช้งานแล้วจึงต้องเข้ามาสังเกตดูว่าตัวแบตเตอรี่เองมีปัญหาตรงส่วนไหนนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่เราเจอกันมากเลยนะครับ เวลาเราเจอรถเสียอยู่ข้างทาง หรือรถของเราเองนะครับ หรือรถของคนรู้จักเราเนี่ย ไม่สามารถที่สตาร์ทได้เนื่องจากแบตเตอรี่หมดนะครับ ปัญหาอุบัติเหตุพวกนี้เกิดขึ้นโดยท้องตลาดทั่วๆไป คือเราจะจัมแบตได้อย่างถูกวิธีควรทำอย่างไรนะครับ มันจะมีขั้วอยู่สองขั้วขั้วบวกและขั้วลบนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นแรกเลยนะครับ เราเอาสายจิ้มขั้วแบตเตอรี่ที่รถคันที่ไม่มีไฟก่อนในขั้วบวก แล้วค่อยมาจิ้มที่ขั้วนี้นะครับขั้วบวกของตัวรถที่แบตเตอรี่ปกติสมบูรณ์ดี ถัดมานั้นนะครับ เราเอาใช้ขั้วลบของรถคันที่มีไฟปกติจิ้มก่อน เสร็จแล้วก็มาเสียบเข้ากับตัวถังของรถคันที่ไม่มีไฟนั้น เพราะอะไรทำไมเราไม่จิ้มขั้วลบเหมือนกับปกติที่เราทำเพราะเรากันแบตเตอรี่ระเบิดครับซึ่งซึ่งจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยก็จริง แต่มีโอกาสเกิดขึ้น เพราะงั้นเป็นข้อควรระมัดระวังนะเพื่อเป็นการป้องกันหรือลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับ เสร็จแล้วให้รถคันที่มีแบตเตอรี่ปกติสตาร์ทก่อนนะครับ ทิ้งไว้สักประมาณแป๊บหนึ่งแล้วค่อยให้รถคันที่แบตเตอรี่ดับนั้นสตาร์ทตามอีกทีหนึ่งนะครับผม พอสตาร์ทติดออกสตาร์ทติดแล้วนะครับ ให้นำขั้วแบตเตอรี่ที่จ้ำกันอยู่นะออก โดยเริ่มต้นจากขั้วข้างที่ไม่มีไฟก่อนนะครับ เราค่อยไปถอดทีละขั้วนะครับ ระหว่างถอดนั้นระมัดระวังไม่ให้ขั้วของแบตเตอรี่สายแบตเตอรี่จ้ำเนี่ยไปโดนกับอุปกรณ์ตัวอื่นด้วยครับ ไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ตรงส่วนนี้เองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ maintenance ต่างๆนานานะครับ หรือการสังเกตสังการว่าเอ้ยแบตเตอรี่ของรถเราเป็นอย่างไรนั้นนะครับ ง่ายๆครับ อย่างที่บอกไว้ข้างต้นนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ จะทำให้เขาอยู่กับเราไปได้นานๆนะครับ เราจะได้ไม่ต้องจับจ่ายเสียเงิน ซึ่งสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ การประหยัดเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้นะครับเราก็มา maintenance กัน Aussie Talk รายการนี้นะครับ เราจะมาคุยกัน maintenance ในเรื่องของตัวรถ แล้วเราจะมีสาระดีๆ ข่าวสารดีๆนะครับ อย่างไรนี้ฝากลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจทีมงานนะครับ ที่ใต้โพสต์ด้วย และถ้ามีอะไรที่ลูกค้าสงสัยอยากจะให้เรามาคุยกัน ทิ้งข้อความไว้ได้เลยครับที่ใต้โพสต์นี้นะครับ เรื่องอะไรที่คุณสนใจเรื่องอะไรที่คุณอยากให้เรานำมาทำบอกได้เลยครับผม วันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ